แปะยังเกาจมูกอยู่เลย
ขุนศึกรามัญท่านนายกอัดฉีด 20,000
ออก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 มาเลยเจ้า
หาบอกไปแล้วก็ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าขุนศึกรามัญผายหน้ามาตัวเองสนามฆ่าใครจะแตะได้หรือไม่ได้ไหนเมื่ออยู่ร่องน้ำแดงแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินสิงห์ลายจากหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีในนามว่าเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือเปิดด้วยผายไล่บทไล่มีไล่ขายยี่ไล่กอดขอขายดีขายอยู่ขายบทขายไป
เอาละครับใครอยู่ใครอยู่ใครไปยังไม่แน่ใจโคศกเรื่องหัวใจจะวายอีกแล้วเอาละเว้ยเริ่มละเว้ยเปิดกันมาเปิดกันมาละออเปิดแล้วละออเปิดแล้วไล่อัดกันมาไล่อัดกันมากอดคอแปะกอดคอแปะแปะกอดคอแปะถูกแล้วกอดคอเที่ยวนี้เที่ยวนี้ลำบากแล้วราคาขุนศึกละ
ดูสิว่าตามสายตารองน้ำสีน้ำเงินในน้ำเจ้าแม่ประดูตองเริ่มได้เปรียบเล็กน้อยถึงปานกลางครับแต่ขุนศึกรามัญก็ไม่ย่นไม่ย่อไม่ต่อไม่แต่ตาคนตาเปิดตาคนตาจับตาคนตาไปกอดคอแล้วเว้ยประดูหนีแล้วจ้า
เอาแล้วจะหนีได้ตลอดปลอดภัยไม่เอาแล้วขุนศึกจี้มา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 ขุนศึก
จี้มา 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 จี้มา